ดีจ้าเพื่อน นั่งอยู่หน้าร้าน พามาดู ถั่วบาน ขายถุงละหนึ่งพาวก็ประมาณสี่สิบบาทเพื่อน เก็บมาจากสวนเลยนะ สดๆเลยเพื่อน ขายมาเกือบสองสามอาทิตย์แล้วเพื่อนขายได้เกือบสิบสองถุงแล้วเพื่อน ดอกไม้ก็เหี่ยววันนี้ยังไม่ได้ไปเก็บใหม่ แต่ก็สวยนะ นั่งอยู่หน้าร้าน มีโบสถ์ไหมโบสถ์หลังใหญ่มากเลยเห็นไหมเพื่อนโบสถ์หลังใหญ่อยู่ใกล้ๆโบสถ์นะร้านน้อย อืมถุง ถุงหนึ่งน่าจะประมาณสามร้อยกรัมเพื่อน สดๆเลย ส่วน วันนี้ เห็นไหม แดดดีมากเลยน้อยไปละเพื่อน